กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกนั้น ย่อมเป็นไปตามกรรม ล้วนแต่เป็นสัจธรรม แห่งความจริง ที่ยิ่งใหญ่ หากใครทำกรรม กรรมก็จะตามสนองคืนไป จะยื่นเงื่อนไข ต่อรองอย่างไร ไม่ได้ ดอกนา เกิดมาก็มีแต่ตัวเปลือยเปล่า ทุกคนล้วนเทียมเท่า ไม่แตกต่าง จะอยู่คนละทิศทางไกลห่างแดนพื้นแผ่นฟ้า ต่างเผ่าต่างพันธุ์ต่างเชื้อต่างชาติต่างศาสนา จะต่างภาษา แต่ไม่ต่างค่าของความเป็นคน ต้นทุนชีวิต ลิขิตจากฟ้า หรือว่าตนเอง บาปบุญหนุนนำเวรกรรมบรรเลงเปล่งแสงแห่ง ตน ทำดีได้ดี เครื่องชี้คุณค่าของความเป็นคน ทำชั่วได้ชั่วเกลือกกลัวอกุศล รับผลทำไป โลภโมโทสัน กิเลสตัณหา เป็นเข็มทิศพา ชะตา ชีวิต ไม่สนว่าถูกหรือผิด กิเลสปิดตาปิด ใจ ดีชั่วไม่สน ขอแค่ตนได้กอบโกยเอาไป ถึงวันสุดท้าย หอบไปไม่ได้ แม้กายของตน พุทธังสรณัง คัจฉา มิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ